สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Era of Hero ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ให้เราจัดทีมไปต่อสู้ตามด่านนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดบนสโตร์ไทยแล้วนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมก็จะมาพร้อมกับภาษาอังกฤษนั่นเอง ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเอ่ออันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะมาทำการตั้งค่าในส่วนของกราฟิกได้ก็คือเนี่ยฮะกดเข้ามาตรงรูปฟันเฟืองนะครับ ด้านขวามือด้านบนเลยนะครับเนี่ยกดเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ตรง setting ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือผมปรับแบบว่าสูงสุดแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ frame rate ก็ปรับได้ถึง หกสิบ เฟรมเลยนะครับ ภาพเกมก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ในส่วนของภาษานะครับ จากที่ผมดูเนี่ยนะฮะมันจะมีภาษาไทยเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตด้วยนะครับ ก็รอต่อไปละกันนะครับ เดี๋ยวได้เล่นแน่ๆนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ก็ในส่วนของการต่อสู้นะครับ มันจะมีรูปนิ้วมือชี้ๆอยู่เห็นไหมฮะเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ มากดเข้ามาครับผมนี่ฮะอ่าเห็นไหมตอนนี้คือมันกำลังทำการต่อสู้อยู่นะครับ อันนี้คือเป็นระบบ Idle นะครับที่มันจะทำการเก็บเลวงเลเวลเก็บอะไรให้เราเองนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะมาตรวจเช็คของรางวัลจากกล่องตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงกล่องครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีของรางวัลมาให้เราตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของระบบ Idle นะครับ แล้วก็ระบบอีกอันนึงนะครับ ก็คือเรากดเข้าไปเอ่อเพื่อที่จะไปต่อสู้ตามด่านนะครับ ก็กดตรง Challenge Stage ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะกดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะพามาหน้านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้ครับผมนี่ฮะถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีระบบตรงนี้ด้วยครับ เป็นระบบแบบว่าเพิ่มในส่วนของโบนัสนะครับ เมื่อเรามีฮีโร่ที่แบบตรงตามที่ตัวเกมเขากำหนดนะครับ ก็คือมีเผ่าที่แบบตรงกันนั่นเองนะครับ มันก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็จะได้โบนัสที่เป็นการเพิ่ม damage เพิ่ม attack อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม เอช พี ด้วยนะครับผมประมาณนี้ เมื่อเราจัดทีมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Attack ได้เลยนี่ครับ กดไปนะครับผมมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการต่อสู้นั่นเองนะครับนี่ฮะระบบการต่อสู้มันก็จะทำการสลับสับเปลี่ยนการต่อสู้แบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะต่อสู้ auto อยู่แล้วนะครับเรามีหน้าที่แค่ทำการจัดทีมลงมาให้มันลงมาสู้นั่นเองนะครับ แค่นั้นแหละนะนี่ฮะบรรยากาศการต่อสู้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใช้สกง skill มันก็จะใช้เองนะครับผม อืมแต่ดูเหมือนว่าด่านนี้เริ่มจะยากแล้วนะฮะ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ นี่อ่าโอเค สวยงามครับผม เราสามารถที่จะทำการเร่งความเร็วได้ครับ ก็จะมีความเร็วสูงสุดถึงคูณสองนะครับณตอนนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆ มันจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอ่าเมื่อสู้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ของมาได้ อี เอ็กซ์ พี ได้นู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับ ประมาณนั้นเห็นไหมฮะอ่า level up ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็อ่ามันจะมีของรางวัลด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยกดรับของรางวัลได้ครับจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของเป็นแบบเอ่อของที่จะแบบให้เราเอาไปเปิดกาชาได้อะนะครับผมแล้วก็นี่เปิดกล่องตัวนี้ได้ด้วยอ่าไหนดูซิโอ้โอเคเฮ้ยได้มาเยอะว่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวสู้อีกสักด่านแล้วกันนะครับ เราจะได้แบบของมาด้วยนะฮะเพิ่มเติมนะครับ มันกำลังจะปลดล็อกเมื่อกี้นะครับ นี่ให้มันสู้ไปเลยอ่านี่ครับผม เกมมันเล่นง่ายๆครับ ไม่ได้แบบเอ่อมีอะไรสลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมชิวๆไปนะฮะถึงแม้ตัวละครเราจะตายตัวหนึ่งแต่ถ้ามันแบบว่าเอ่อมันชนะก็คือชนะเลยนะครับ มันไม่ได้มีระบบดาวอะไรมาเกี่ยวข้องนะฮะเกมนี้นะอืมโอ้โอ้โอ้ตายไปแล้วหนึ่งครับผมเรียบร้อยอ่าแต่ว่าเรายังชนะอยู่นะครับโอเคนะฮะกดรับของก่อนเรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปที่หน้าเมนูหลักแล้วกันนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ในส่วนของหน้าเมนูหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชานะครับ ซึ่งระบบก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ฮะอ่า Ultra Summon ตรงนี้ครับผมอ่ะกดเข้ามาปุ๊บนะฮะก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราเปิดแบบใช้คะแนนเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าเพชรหรือว่าใช้ที่มันเป็นม้วนเปิดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีม้วนอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ม้วนด้วยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ สิบ ครั้งทีเดียวเลยนะครับ มาจัดไป กดเปิดแล้วครับ มาแล้วครับ ชึบ โอ้ ห้าดาว โอเคมากนะครับ หนึ่งตัว สวยงามครับ ได้ตัว ห้า ดาวมา หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็มีสี่ สี่ดาวหลายตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปิดอีกนะครับ เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะนะครับ ซื้อแบบให้มันครบอะนะครับผมเนี่ย ซื้ออีกเอ่อสองอันนะครับ เนี่ยผมซื้ออีกสองอันนะ มันจะได้ครบแบบเป็นเอ่อสิบอันพอดี เอ้า ยังไม่ครบเหรอ เดี๋ยวอีกอันนึงปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็เปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาจัดไป เพชรก็ถือว่าได้ไม่ยากนะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ย เราสามารถที่จะไปกดรับเพชรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่ะ มา เปิดเลยครับ ชึบ โอเค โอ้โห ไม่มีห้าดาวอ่ะรอบนี้ โอ้โห ได้แค่ครั้งเดียว <laughs> อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของเพชรที่ผมบอกว่ามันได้ง่ายๆ ก็คือเนี่ยฮะ เข้ามาตอนแรกนะ นะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ฮะ ที่มันเป็นรูปเอ่อถ้วยนี่ครับผม อ่า มันจะมีในส่วนของ leaderboard ต่างๆนะครับ ซึ่งผมกดรับมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็กดมาดูอีกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงเอ่อรูปเอ่อที่มันเป็นเนี่ยของรางวัลตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วกดรับเพชรเลยครับผมเนี่ยฮะ อ่า มันจะมีให้เรากดอยู่ตรงนี้ครับผม เห็นไหม อ่า เก็บได้เยอะทีเดียวนะ เอาไปเปิดกาชาได้หลายรอบอะนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับผม ดูดิ เห็นไหมมันมีเพชรแจกแบบนี้ครับผม อืม ก็อย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยแล้วกันนะครับ อ่ากดเปิดไปนี่โอ้ได้เยอะเลยนะครับเนี่ยเพชรผมมาได้อีกเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแค่นี้พอนะครับ เนี่ยคือกาชาตอนนี้เปิดได้แล้วเปิดได้อีกแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือซื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับซื้อได้อีกแล้วก็เปิดได้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะอ่ะเปิดอีกเลยนะครับผม นี่ ต้องห้าดาวมาแล้ว โอ้ไม่มีว่ะ <laughs> ห้าดาวไม่ใช่ว่าออกง่ายๆนะครับ รอบที่แล้วผมว่าน่าจะฟลุกมากกว่านะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของฮีโร่ที่เราได้มานะครับ เรากดเข้ามาตรงเมนูฮีโร่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมมันจะอยู่หน้านี้หมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาทำการอัพเลเวลเลเวลนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ฮีโร่ตัวนั้นๆ แล้วก็กดอัพเลยนะครับ โดยการใช้แต้มนะครับ การอัพเลเวลนะที่มันมีอยู่เห็นไหมเวลาผมกดอัพนะครับ มันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับผม ตามนี้ อ่า นี่ครับ อัพถึง สามสิบ เลยก็ได้มั้งตัวนี้เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเอ่อมันก็เนี่ยใช้แต้มไม่เยอะมากเห็นไหมครับ max แล้ว เราสามารถที่จะทำการโปรโมทได้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับผมโดยการใช้ไอ้เจ้าของที่มันมีอยู่นะครับ ใช้เงิน หมื่น นะครับ แล้วก็มีที่เป็นผลึกคริสตัลวันนี้นะครับ อีก สามสิบ อันนะครับ ก็โปรโมทได้เลยนี่ฮะกดโปรโมทปุ๊บเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่โครงใส่ของนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีของแล้วนะครับ แล้วก็กด Quick Equip เลยนี่ครับอ่าความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาแบบกระจุยกระจายมากๆนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Daily Quest ตรงนี้นะครับ กดรับของรางวัลได้เห็นไหมอ่า แล้วก็ตรงในส่วนไหนที่มันเป็นจุดแดงๆนะครับ เราลองกดเข้าไปสำรวจดูว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ผมมันจะมีอยู่นะฮะอ่าอันนี้คือเรากดเคลมได้เห็นไหมนะครับ ผมมีของมาแจกช่วงแรกๆเนี่ยที่เราเข้ามาก็ของแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเข้ามาสำรวจดูนะครับ ประมาณนี้นะเออตัวเกมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเล่นณตอนนี้นะนะครับ ระบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับนะตอนนี้ก็คือเอ่อมันจะมีปลดล็อกมาแค่ไม่กี่ระบบนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาถึงแค่เลเวลสิบสามเท่านั้นนะครับ เอาบรรยากาศคร่าวๆมาดูนะครับ ยังมีในส่วนของเมนูด้านนอกนะครับ ที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกอีกหลายอันเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอ่อฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนด้วยกันละกันนะครับผมไปละสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้ สวัสดีทุกคนครับผม